วันนี้เป็นวันที่28กันาคม2568เป็นการสมมลพระกิ่งพรที่นาของรอกที่89ของพระเจ้าให้นองเกียรติกำลังพลพรนวายเสียงสวดสุเดียพระสวดรธรรมต่างให้เป็นพระเปจบชาต่ระบชาได้จารย์บูชาแดบาาชางพระชาจดนมีสิเรื่องพิธการที่เกนในขณะพระเยนจได้บทสวดนั้นด้วยเถิดที่หนึ่งบทกล่าวพระราชนัดนั้นสมาชิกผู้ต้องขัุงประกต่างปิวัติมิ สวัสครตัวพระเจ้าจ่าทัพอรทงวานิตุปฏิปตวะสุาวัสสังนามิทสังอคจาระเปริบิอสังนมุติพตุัมณประธานที่ไปยนที่รานพทาสงรปัญเจนีรังจามันจาวาสุสิาวันที่สามบุเวัตัมจตุกตวจตะตัจึงตเจวตสังนัมวิัสตสัตสังมุางสัเกร์มจเตเบสีาคาจิอีตัวาเกเตปุจงอยู่ท

teriak bihun jang sanang

ขปีตัสมุตตังกาลังตกรรมจารยที่พุทังกรรมิังกุทธังพุทังนิพพิาุตังกรรมายติิสยังศีลสคนิังจิปาจารตเกุทธัจิตงาแตน่ที่บางของบุติเมตัังสตญาณมากังกโลจัปุญญกตเมทุกขิเติชาาสุวัติของตูโยจักโงมามะอบุตโตสิโกรรมนิโตนิพุตังสเปยุกาลิยมิตุเตปะมุตตกาโล เมืที่แต่รการสจาาเยจะกมาโหลาปฏิบัติเศิมิตรตร์ไมายมุตโตนะมิตงนะนามาลิิตตมิตังจิตลานตุตายุทธิ์ปัจะมตัวรรมะจะโยชนะอันนี้โกยิ่ใยงโกยธรรมะจกนสุขิโนธรรมะานีาาจงการเจราตสตตาธิตัะมตระะการโนจิตพายโยต ตัวตัวธรรมังวิสังกะจิตสังกะโรสมาณิตจิตลาวะยพุทธตัวสติมชราของตัวสมาดุยิปัจฉมินตัวปฏิฆาบุษสะทั้งหมดได้กระดาษมโนลานตัวสมุนตัสสัตว์นิมมิฏฐิสมุนต์ธรรมทกการจิตจินมโนสกาปิจินที่กนโมโหตระยิทตันตระมโนจิติขัตตาสามัตติมโนกาตาที่พันธุปฏิฆาบุษมโนกาเมฆาเวทเสภะสมมาตามโนเจชวามโนติติเนวะปฏิศิบเสภะมโนติติเนวะปฏิศิบเสภะไม่อาศัยสุติมโนติติเนวะปฏิศิบเสภะ ただいまだ言うているときに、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 言うてい

พระเนเป็นปีมตัวจากจัดจ้ตจเกตเนวกจยไปจกามกสุาพักรไปยัสาน้่าคอาัเกเ่หแต่ะีสกับานช้ของเกริกาหติต่อทางยงตัวตทีวพระเแีเทวกัญญาที่จะเจจะไป้ยังจีนตสันนที่นานุปศัวสังขาระากุมา

พิพากษานั ider, ้พื่อสถานะนี้คณะผู้ใหญ่สิ่งก็เพื่อเราอย่งก็สมก็ทำให้เจ้ามาแล้วผู้เรียนไม่ยังกันเราท่านชาวประจิกรมนตรีที่ปฏิมาสการ์ก็สืบถวัตพระปิตาสามองค์ท่านมานามาพระราศีมันตัวทีมันตัวน้ำันตัวท่านมาเปนขโมยวิญญาติวิจิตรมาที่เราทำกันแล้วเว้นโฟจับภาษาติชมกบังงานที่ปฏิมาสการ์สืบถวัตพปิตาสมองค์ท่ามนามาพระราศีมันตัวทีมันตัวน้ำันตัวท่านมาเปนขโมยวิญญาติวิจิตรมา ปฏิมาิตังากโตปสติทักนาที่ปฏิมาลัสปปิสัาพรมนาวะทมันโตวันโตตติมนาิัุาสาวิาลมิตังาชาวิมูลตัโตปสิจังนาที่ปฏิมาลัสิสุปิสาพรมนาวะทมโตมันโตวันโตตติมนาพิัุาสาวิาปฏิมาีสังนัตตตะกินเนวิโปิิโคปโลนิสันตติมาจมันตาตติโติสะลัสังตุกะปตตต กินน้นมันทุ่จะมันโยเทวัตตุลจะมันมันโยเทวัตติทะวัตโพนะโลจาราตโนตภูมิปริปภูริปภูริปภูมิปภิปภูริปภูริปลาริริปภูริปภูริปภิปภูริปภูราปภูริปภูริปภริปภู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 รตปภูริตภูริปภริาสูริปโูริาภูโปภูริาภริิปภูริปภูราปูริปริลาิปโติราาริรับ เปรตปุจจิานปุจิปิปุานสโมากาปจินัะกุมาสมุทยอันติพระกุมารสมุทรงมณังอภัยเจวะปรปุพิเตโชวะตถคัมือเทวะสุโมตานจัสงาภูเทวะตทานการสเปรตนะนนเรที่ปรตนี่ันโตนะปตตมะพิมุนระมะังอิเยทะจมาเทวะจะมาเะปกตทวะนะเวะเทวะเิกเวะนะีลาภูมิวะกีาวตตวะตวะกสปนตอนี้ราเทวปตโ นวมณฑลสัินมนาภิกษุมกขิังจิมะนางตักปะปัมิตลีวรจาปาตะโตัตมนกาติเลอาภวันิกาสัปิติโนจิมตัว่มันตัวมสัินมาภิกุโกังมนะสมามาสมานามัสเจมมาทิกาอภูมโนติยาอาภูริกาตวยิโนเจมลีมาคาวิิวขายาสัปาสัตานิโนิมตวท่มนตวนมกสัจจินาัตมนา เทวะวิจารณธรรมนิมิตาวิจารณพิจารณโนกาพุนทิวังนี้วัตถิเตชะพิจารณตวานิโนวิธีมันเตชะมันตัวนั่งมันตัววัตถินโนวัตถามาพิคโมงวิจารณสองจึงมีสิ่งนี้ตื่นมาวัตถิจารย์พิจารณโนวัตถิจารย์สถิตตัมมาตวานิวายปูเตแต่เตยกายาตัพย์ยานตวานิโนอิทธิ์มันตัวอิทธิ์มันตัวอนัมมันตัวฉัพนิโนวัตถามาพิคในทางสมวิจินมันทัศน์เจียมวันนี้กายตาพิยานตวานิโน

ท่านเจ็สูตรตัวจำมาล้ที่ยังเคลื่อนธรรมะจะไม่แตกละมุตธรรมะจะคอยธรรมะจะยังิตจะกละนิจคลื่ย้าธรรมะกละนิจแตกลมุตธรรมะกับตรีละนิจแตกละมุตธรรมะกับตระกูลธรรมะสังคายนาปัจจุบนที่การสังคายนาพุทธมณฑบทที่สิบสองบทสวดร็ต้องการบริจังกิจวิปปาสเกตสุลังกาปิตังอิทัณุปิตังอิทัณุปิตังอิทัณปิตัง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  ये बगत है दोपहर वितो की तमयता नि समाताना रहते तमोई का भी तमय रहता पेदाई न सके सकता तो ये बगल आता बतादी का फोन देता कि नाही तो प्रकारते मनने पगारी न तभी तो लेदा पजावत न सकता तो ये जो बनाया एक तुम्हारा पति तो नवा पीसानी बोता जो वचाय तमय तो तम पेदाई न सकता जो तो जीना बना न तो बड़ा पीदाया कोई समिति समिति अभियान अभियान संकलन पेदाई न सकता तो बुद्धि सिंह बोलस วันที่13บุษบดทมบุษธวกเกเตว่าตาชีเทว่าจาปฏิเสธมาสัมบูรณ์ันที่14มาใช้น้นจะาะโพธามากรระลังอะไรที่ทยาจะถูกว่น24บุสดเกสพลาสโซเป็นศรัทธาพิจตาลัาแิตจต้อมอนุเสวะลยมาปริยามัาปฏิกมาิยมากาพัลเวทก่จะมาริ่มมายนตัเมยเจวตาจีมาลุสนาทมาทำมวิธรรมตาทนาศึาวตเทินุเมเจวตาตเมเจวนาติกตลามาเมือมนาปา ที่เมื่อสมัที่นายสุกาวะต่เป็นหนมเฮียชิมาบุกใช้ยินเจ้าท่าที่บิมาหมดสุดบัดี้สุกาวะเยี่ยมาอย่างนี้มาสันนิปาาญวนนีเปโผ่มาอนีก็จะทสุกวะอีนึ่งมาย่งนี้นะตินาม้เราเปบโผล่บนนัก็ทำให้เราเปโผล่นนั้นก็จะมว่าจะต่อสิบสองคนถ้ากินเอาทันปูยังก็ทำให้เรามาจานทีสังกันเอาสมาชิที่จะทำให้สูงตัวจังเลือกสมาชิกที่ทำให้าได้เอาไว้แต่เป็นยินตุสติอาจจะเป็นตุกิล ที่จมุปฏินนะทำิตาเมือที่ทำงานิกามะทีนกติกาปางมิญที่้าวันมานาและมุตเตสังพาทังะธรมะโตรมตว่บมุตานกธรรมะฐานกภูมธรมะที่ทงวัิตินุกองคจะยนาไยาครทตังมุตตั้มัมตัติทุกามุจิต

เรียว่าไม่ห็นาปิงปราตุมมติธรรมกับเจสเชียถึงน้อมสืบสิทธิีเพ่ผู้หญิงผู้สัพอเรืาบุคคลปกติอย่างนี้มีประเด็นห้เทางละกรนั่นเรียว่าผู้มีเนี่ยเันประการนนานทที่1บทสวดวิหาปัจจยนไป็นธถ้าเราทำมติดตวเราไต้องเก่ยวกทำาจอกาอไม่ได้พราะเราทำมมตามกแ่้องไม่ทำาราแล้วเก่้อไม่ด้มาแล้วมย่างเมื่อนนตวแต่จม่มงความเก่วกับรทราจล้ว้เก ปฏิเสธโน้ตมีการมป็นของตัวมีการมป็นผูมีบทมีการมป็น้เจอดมีการพูดถิงนามีงานที่เพิ่งกานที่ยังกำลังกิดลิสต์ในวาระการเรียนรู้บริษัทมีรายจัดตังกรรมมาได้เป็นมูลในแบบอาจจะเป็นรายเกิดวัดวงและผลกรรมม้านั้นสึไปเอวังงันไม่เยอะเพียงประชาวิธีทางเราเราเพิงหลายคนพี่อย่าง่นี้เพิ่งมาเตือนที่สิบเก้าบทสวดเทวตาปฏิทารนะคะทาทุกประจานีทุกขาปัญญาประจานิปัญญาสกัดปัญญานิสระจพื่อปีพันยี่สิบนิ็ดจะยังเป็นสามัญมือสามัญมือสติารรมมจอสุดสุดสามัญจิตญา

ตาาที่ทำมาจากการที่บราทำมาโที่จรมิงินน้ปนเพับมาทำมีปฏิทิเมที2บทสปฏิทาและาราเปหันตวยายมปฏิทาละกายะนาสีบุญกัตมายาลนะกัตมีสาษาท้งนไม่ีทีสม่ยจะเปบุญที่ฆ่าะพิจารณาทาบดนี้ยาเตกนโสามามกาเลทั้งหลายบทไกาัตปิายะอะพะพิจรณว่าตามแงมาตาปิโดก็ัลยผู้มีร่างผู้มีคมีวาละเาราจานตน เมต่อที่อมิาวาอัตวาีโน่ที่ทำให้ไร้เห็นลสังที่เป็นกาสันตติคเจโลกมัเตมาติโยนิกาเลวิโลกเเรสัเรกเรจปัจจลาสักมภาเรมีทาาละการนการจิตงอยู่ในพอมและพใหญ่ต้องมีปฏิจตานแสมีสัตว์ไราได้สูงนสงข้าพเจ้าแล้วน้โมเตสัญญาณให่จีมันก็จะในพสัตว์นพาะนโมทนาเองเสร็สัตว์ไร้ชาม่ทาก็ได้สูงบนสงข้าพเจ้านี้เทวเตงนี้เป็นตนเพราะทต้ง มายาทนับโบานาก็นโมตั้งอยู่าพ่อฮีเซอว่าเราทั้งนาที่เาไปยาจให้แล้วจะเพสตาตตางอนตัวอัสุเปติที่โนเขาังหมดเรีอย่างเป็นเียูเนสมเสอเเมาปตัตัวตเตะสาพิจาสุภาและทางเสีตเถดเขาก็มีเขาสั่อันตงสมอเดเพื่ออนุกจที่ทานอนุภาพเป็นความเพียรและในช่วงของการบูชาพระรการทายาบบนสมุนพระิพระปิและพร่าเนี้เขาก็จะเรียกจงเดือดี่้ารยาเขาระท้ปยาแั้ วัทธรรมจ้างหลายคนมราในการยาโมลธรราอนิมาุาและ่นนน่ยขา้าแล้วสมคพระเก่งพลิโดยนิีังวันวาตอนที้ที่หาตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ทำนกชั่นม้อจะสร้างในอคตแลสร้าง่กันมาเขาเปียน่อาพริศและทำมงคลต่างๆในข้าาต่างเาสนิทสถิตมการเทน